หนึ่งในช่องทางที่ MetFi มอบผลตอบแทนให้กับผู้ที่สนับสนุน DAO คือการทำให้โทเค็น MFI ที่ stake ไว้เพิ่มทวีเติบโตขึ้น ซึ่งอัตราการเพิ่มขึ้นขึ้นอยู่กับระดับ metfi NFT ที่คุณถืออยู่ NFT ระดับ หนึ่ง Shrimp ให้จำนวนโทเค็น MFI ที่คุณ stake ไว้เพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าในแต่ละปี NFT ระดับ สิบ Humbax เพิ่มขึ้นเป็น สิบ เท่าของจำนวนโทเค็น MFI ที่คุณ stake ไว้ในทุกปี คุณอาจสงสัยว่าเป็นไปได้ยังไง ก่อนอื่น MFI ทำงานบน Binance Smart Chain ซึ่งเป็นบล็อกเชน Proof of Stake โดยโทเค็นที่ stake หรือฝากไว้ ถูกใช้เพื่อตรวจสอบธุรกรรมบล็อก เนื่องจากโทเค็นของคุณสนับสนุนบล็อกเชน คุณก็จะได้รับผลตอบแทนจากการ stake ไว้ Bitcoin ใช้วิธี Proof of Work เพื่อตรวจสอบธุรกรรม ดังนั้นนักขุด Bitcoin ทั้งหลายก็จะได้รับผลตอบแทนเป็น Bitcoin เพียงเล็กน้อย ผลตอบแทนการ stake คือฟีเจอร์มาตรฐานของ Proof of Stake ที่กำลังได้รับความนิยม เพราะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และตอนนี้ Ethereum ได้เปลี่ยนมาใช้วิธี Proof of Stake ด้วยเช่นกัน สิ่งสำคัญมากคือ ต้องเข้าใจว่าผลตอบแทนการ stake ในรูปแบบของอัตราผลตอบแทนต่อปี หรือ APY นั้น จ่ายให้เป็นโทเค็น MFI ไปรวมกับจำนวนโทเค็น MFI ปัจจุบันที่คุณ stake ไปกับ NFT ไม่ได้คำนวณจากค่า BUSD หรือต้นทุนรวมของ NFT ที่คุณซื้อ เมื่อคุณซื้อหรืออัปเกรด metfi NFT คุณก็ได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ของราคาซื้อเป็นโทเค็น MFI ไว้แบบฟรีๆ เพื่อการ stake NFT หนึ่ง Shrimp หรือกุ้ง มีราคา หนึ่งร้อย BUSD ดังนั้นคุณก็จะได้รับโทเค็น MFI หรือ Stake มูลค่า สิบ BUSD โดยคำนวณจากราคาตลาดเงินสกุล MFI ในตอนนั้น ตราบใดที่คุณ Stake โทเค็นอยู่เรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป หนึ่ง ปี ยอดโทเค็น MFI ที่ถูก Stake จะเพิ่มจำนวนเป็น สอง เท่า ส่วน NFT โฟร์ Fish หรือปลา ก็จะมีจำนวน สี่ เท่าของจำนวนโทเค็นที่ stake หลังจาก หนึ่ง ปี ยอดโทเค็น MFI ที่ stake ของ Humbax จะโตระดับ สิบ เท่าหรือ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ แล้ว metfi สามารถรักษาระดับนี้ได้ยังไงล่ะ ประการแรก เปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนต่อปีของโทเค็น MFI โดยเฉลี่ยอยู่ที่ราวๆ สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์เพราะสมาชิกส่วนมากถือครอง NFT ในระดับที่ไม่สูง ประการที่ สอง ทันทีที่ผู้ถือ NFT เลิก stake โทเค็นของพวกเขา NFT นั้นก็จะไม่เคลื่อนไหว และพวกเขาก็จะหยุดสะสมผลตอบแทนการ stake ประการที่ สาม metfi จะเปิดโอกาสให้ผู้ใช้งานได้แลก MFI ที่ stake ของพวกเขาบางส่วนเป็นผลกำไร จากโครงการที่ลงทุนใน Metaverse และ เว็บ ทรี และที่สำคัญที่สุดก็คือ metfi ไม่ใช่โปรเจกต์เหรียญคริปโต แต่เป็นโอกาสการลงทุนที่ขับเคลื่อนด้วยพลังบล็อกเชนเพื่อชุมชนที่กระจายการลงทุนในพอร์ตโฟลิโอต่างๆ ของธุรกิจ Metaverse และ เว็บ ทรี ซึ่งได้คาดกันว่าจะกลายเป็นคลื่นยูนิคอร์นลูกถัดไป เพราะถ้าแค่หนึ่งในโปรเจกต์ที่ MetFi ลงทุน กลายเป็นยูนิคอร์นนี้ก็จะให้ผลกำไรแก่ DAO เป็นร้อยๆ หรือพันๆเท่าของมูลค่าที่ลงทุนไป แน่ใจได้เลยว่าจะสามารถจ่ายผลตอบแทนการ stake ต่อไปอีกหลายปี และ MetFi กำลังเล็งไปที่โปรเจกต์ที่น่าดึงดูดใจอีกนับไม่ถ้วน เพื่อที่จะบ่มเพาะและลงทุนทำให้มีแนวโน้มว่าจะเกิดผลกำไรเพิ่มมากขึ้นต่อ DAO และกระตุ้นให้มูลค่าโทเค็น เอ็ม เอฟ ไอ เพิ่มขึ้นได้อีกด้วย ขอให้ระลึกไว้ว่า APY ไม่ใช่โอกาสการลงทุนแบบเห็นผลรวดเร็ว มันจะถูกออกแบบมาเพื่อมอบผลตอบแทนแก่ผู้สนับสนุน MetFi ในระยะยาว แต่คุณสามารถรับผลตอบแทนแบบทันทีได้ ด้วยการแนะนำโอกาสนี้เพื่อสร้างรายได้เป็นคอมมิชชั่น บี ยู เอส ดี ที่จ่ายตรงเข้ากระเป๋าเงินส่วนตัวของคุณทันที การเลิก stake MFI ก่อนเวลาอันควร คือกลยุทธ์ที่ไม่ดี เพราะจะทำให้คุณพลาดรายได้ทั้งแบบ Active และแบบ Passive ไปเลย ขอให้อดทนเพื่อที่จะได้รับประโยชน์จากความสำเร็จของ MetFi อย่างแท้จริง